ลงมาเบิ่งสวนมันพี่น้อง พันธุ์ตาโตน่ะออกหลายอยู่ ออกเกือบเบิด ตายบ่หลายปานใด สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อ
มีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ มันอยากไอ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ FC หลายคนที่อยากให้อันเฮาพามาอัปเดตเบิ่งสวนมัน มื้อนี้ซุมเฮาพามาแล้วเด้อจ้า กำลังแตกหน่อตอแหนงแล้วเนี่ย กำลัง
ออกพี่น้อง
กำลังเขียวเลย
แม่น
กำลังแตกเนาะ
ตาโตน่ะออกเบิด เดี๋ยวสิเลาะลงไปเบิ่งพี่น้อง
สิพาเลาะเบิ่งปะ ขนาดเฮ็ดคูบักใหญ่ๆ พี่น้อง
เจื่อนเบิดแล้ว ฝนตกสองเทื่อพี่น้อง
ป๊าด แบบฝนตกหลายเทื่อ มันสิเหลือหยังอยู่บ่เนี่ยฮะ
เหลืออยู่ดอก ขนาดว่าไถคูใหญ่ได้พี่น้อง คันแม่นว่าเอารถไถน้อยไถแฮง ย่านล่มหมดอยู่
ป๊าด คือสิบ่เหลือหยังเนาะ
มันก็มีอยู่ซุมตายพี่น้อง ก็ตายบ่หลายปานใด ตายก็ซุมยอดอ่อน ซุมตัวปลายมันน่ะตายอยู่
เนาะ แบบว่าอันตอนเฮาปลูกไว้ลำมันแห้งๆ แล้วเด้
ก็ดีแล้วที่เฮาปลูกถี่ไว้พี่น้อง
คือแนวนี้มันบ่ได้ตายเด้อ กำลังแตก
ยังกำลังแตก ตัวแตกนำหลังก็มี
เออ ที่มันอันซี่ดินขึ้นมาทางพื้นก็มีอยู่ นี่เด้
ซุมแตกหน่อใหม่ แตกแหนงใหม่ก็ยังมีพี่น้อง กำลังขึ้น
อันนี้บ่มั่นใจว่าสิตายหรือสิรอด โอ้ย มดแดง
แต่ว่าของเขาเจ้าแต่ละคนก็ตาโตนะรอด รอดหลาย
ของพ่อใหญ่แอนที่ปลูกใกล้นาเฮาก็ตาโตบ่
แม่น ตาโต เขาเจ้าใส่พันธุ์ตาโตหลายพี่น้อง ของเฮาใส่ตาโตครึ่ง บ่แล้วเนาะ ใส่ตาโตลื่น คนตางอน คนตางอนน่ะตายหลายพี่น้อง
คนตางอนได้จักคอง ได้ 10 กว่าคองบ่ บ่ 14 บ่อีแม่ว่า
แม่น คนตางอน 10 ปลายคอง หากแต่ว่าคนตางอนน่ะตาย พากันลงมาแซมมื้อนี้ มันอันนั้น เอามาแล้วมันย้ายบ่อนแล้วมันเหี่ยวพี่น้อง แต่อยู่สวนของเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นหยังดอก แบบว่าย้ายมาทางดินทางเฮาแล้วมันต่างกัน
มันแดด
แม่น มันก็เลยตาย
ฝนตก โอ้
แต่ว่าเป็นดินทรายพี่น้อง แต่ก็ดีได้ฝนหวดให้สองเทื่อแล้วของเฮานะ
เนาะ
ของเขาเจ้าของกระปลูกก็ยังมี
โชคดีที่ฝนมาห้ามแล้วก็แบบพอดีกำลังเขียวก็เลย
แม่น
แต่ก่อนก็ห่วงว่าย่านตาย พอดีอันเสียบมื้อนี้แล้ว มื้ออื่นมาก็ฝนตก แล้วต่อมาก็ตกอีก
แม่น
ยังโชคดีอยู่
ฝนหวดให้สองเทื่อแล้วพี่น้อง คูกับคูใหญ่
โอ้ย เจ้าเห็ดปวกออกบ่จักสัก
คือสิยังบ่ทันออกดอก
เชื่อว่าเฮาได้ก่อนหมู่คือสิมีแฮงเลยเด้
มื้อนี้พากันลงมาเลาะเบิ่งพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งโตมันตายแล้วก็สิมาแซม
แซมไปพร้อม
เนาะ โอ้ยเบิ่งเด้
คู่กับยาวพี่น้องลองเบิ่งสุดเล่ง
เฮ้ยเบิ่งเด้ ถิ่มมันว่ามันตายมันบ่ได้ตายเลย
ตัวทิมไว้มันยังขึ้นกันขึ้น
ป้าให้มันขึ้นซะ ตัวคิดว่ามันเหี่ยวๆอันปลายมันเลยเฮาถิ่มไว้หั่นเด้
แม่น แดดพี่น้องเอ้ย
มันคืนเสยเลย
แหมก็แหมใครแต่ว่าเขาปลูกที่ไว้พี่น้องตายก็บ่เป็นหยัง
เนาะ
มันอันนั้นมันมีตัวแซมขึ้นอยู่ แบบว่าเขาปลูกติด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 ไว้แต่ว่าลำมันน่ะก็เหลือหลายพี่น้องเหลือ 3-4 สอบแล้วก็ ขายให้เขาเจ้า
ขายนำนะ เขามาซื้อเอา
แม่น แล้วก็จงไว้แซมน้ำ2 สอบ3 สอบ
แถวนี้มันเป็นดินอันนั้นเด้
แม่นแท่นี้เป็นดินดาก ดินล่มแล้ว
ดินผสมดินทรายเนาะ
แม่น
เป็นดินพ่วนๆ
ฝนตกมานี่ล่มเบิดแถวนี้มันลงมาทางนี้เป็นค่อยๆนะพี่น้อง
ป้าดเด้อันเฮาเฮ็ดคูลงมาแต่เทิงอ่ะ น้ำมันอั่งเลยเฮ้ยเฮาก็โบกเห็นแต่ห้อยน้ำเท่านี้ แสดงว่าโพนมันเฮียงเติบเลยเนาะอู้
แห้ง ล่มเด้อ
<laughs> ลมจ้าลม
คูมันกัน ยาวพี่น้อง ยาวเหยียดเลยแหละ พุ่นแต่เทิงพุ่นลงมาเบิดนี่ก็คันมันงามก็สิได้หลายอยู่ดอก ลองเบิ่งพี่น้องปีแรก แต่ว่าค่าปุ๋ยค่าหยังยังบ่ทันได้ดอกพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็คั่วพร้อม
ก็คือมันอายุเทื่อหนาว
แม่น ก็ฮอดรอบมันพู้นแหละฮอดเขารอบเขาเจ้าผ้าใส่ ทางนี้ก็3คู่พี่น้อง ทางนี้ก็ตาโตคือกัน อ้อมสวน หัวก็เฮ็ดเองพี่น้อง ด้านเดียว หัวไม้ติ้ว
เฮ็ดแต่ด้านเท่านี้
แม่น เพราะว่าสองข้างเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันเป็นนาบ่นาบ่แป๊บอยู่กลาง
แต่หันก็มีแต่น้าเอื้อยน้าน้องของพ่อแล้วก็สำบายอยู่เด้
แม่น เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเฮามาเฮ็ดได้ด้านเดียวก็คือจบ
แต่ว่าเขาจะ ย่างซำนี้ก็หอบพี่น้องเอ้ยไอแลไปแซ่ก็บ่ได้ลุกก็ยากเมื่อวานนี่นั่งลุกบ่ได้เบิดมื้อ
คนตางอนนะเขาเจ้าว่ามันหัวมันใหญ่พี่น้อง
นั่นบ่
เขาเจ้าก็เลยว่า ส่วนหลายเน้นคนตางอน หากแต่ว่าคนตางอนน่ะมัน ตายหลาย โอกาสรอดยาก
แสดงว่าตอนเราเอามาเสียบมันแล้วมันเหี่ยว
แม่นคันเฮาเอามาแบบว่ามันเคี้ยวเลยนะมาเสียบเลยนะบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าเราเอามาแล้วมาป้าไว้น่ะ แล้ว
มันไปทางไหนพ่อ
สับตาบ่ เสียบสับตามันบ่
เสียบตามันลงหลุม
มันหลงบ่จัก มีผู้หลงเลย
มันก็ลงหลุมหมดแล้ว มันก็ขึ้นที่เถื่อแล้วสิ
นี่ อันนี้คือคันข้างนี่เป็นขนตางอนพี่น้อง ก็ออกอยู่เป็นบางจุด แต่ว่าตายน่ะหลายกว่า
เฮ้ย ก็เบิ่งสิละแป๊บ แต่ก็คืออัน เอาอันนี้มันลงหลุม
โอ้ ผิด
แป้งแล้วแถวนั้นน่ะ
เออ แล้วอีพ่อแปลงแล้วก็เลยหั้นก็เอาขึ้นมาจ้า นี่มันก็อยากเกิดอยู่สู่ชีวิตแฮง เสียบตา
เฮาเบิ่งบ่ได้พี่น้อง ขนตางอนน่ะ มันตามันน้อย บางเทื่อก็เสียบผิด มันบ่คือตาโต ตาโตน่ะตามันใหญ่แล้วเห็นไว มันเห็น เสียบง่าย ขนตางอนตามันน้อยพี่น้อง แม่น ตามันถี่ มันตีบ
อันนี้มันเลาะสิบ่วะ
บ่รอด กระดูกเกเรน่ะแม่นแล้วโลด
กระดูกเกเรน่ะมันพวมโป่งอยู่
มันขึ้นช้าเนาะ บ่คือตาโต ตาโตแล้วตามันใหญ่มันแตกไว
แม่
หมอขนตางอนน่ะ ตามันน้อย นั่นแตกพี่น้อง แม่น แต่ว่าเอาหมอนี่ลงก่อนพี่น้อง พายทางนี้สิเป็นขนตางอนเบิด
สวัสดีพี่น้อง
พายข้างทางนี้นะ ประมาณ 10 กว่าคู่
มันพี่น้องเอ้ย มันตายหลาย มันตะงอนตะแงน
บัดที่เอามาใส่เนี่ยเป็นขนตางอนหรือตาโต
ตาโต
เอาตาโตมาใส่
ห่วย มาแซมเหรอ ใช่กว่าฉัน
เอาหมอตาโตมาสับใส่พี่น้อง
ก็ทำทีเขาก็บ่ใช่ เสียงเสียงห่างไง มันจะเป็นหัวใหญ่
จากตัวได้หน่อกำลังเกิดขึ้น ไว้ค่ากระสอบพอดี อันนี้แตกแล้ว แม่น เสียบลงไปก็ใหญ่เลย
แม่น อันนั้นคือจงไว้พี่น้อง จงไว้ตั้งแต่พุ้นแหละ
ข้างหลังนี่จะมันเด็ดหรือมันอะไร
อบไว้ เลาะไล่ไปแต่ละคู่พี่น้องเอ้ย
ลางอันมันก็พวกกำลังแตกไว้ที่ว่าแต่มันตาย
ตัวได้สีดึงห่างกับปลาโลด
ดึงว่าเลยพ่อ
บ่ ตัวได้สีดึงๆ ขึ้นมา มันจะขึ้นเลยแม่ มันมีฮากอยู่
เออ ปลาโลด ตัวได้มันอันปวดแล้วมันตายแหละ
ตายแล้ว ย่างอยู่ มันก็อยากเกิดอยู่ แต่ว่าใส่สองอันซะ
มันอันนั้นพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ตอนนั้นน่ะ หมอนี่เอามาแล้วมันแดด แล้วแบบดินของเฮาแล้วมันฮ้อน
แม่น ดินบ่ทันชุ่ม
แม่น เฮาเอามานะ หมอนี่มันก็เลยตายไว แต่ขนาดว่าตาโตที่ว่าเอามาก่อน เอามาก่อนนั่น
ฝนอาดแล้วหมอนี่
นั่นน่ะ ฝนหวดให้อยู่หน่อยหนึ่ง มันก็เลยรอด แต่ว่ามันก็ตายหลายอยู่พี่น้อง ตอนตัดนะก็เห็นตายหลายอันอยู่ หลาย
เพราะมันปิ่นถืกทางมันอยู่
หลายลำพี่น้องเอ้ย
มันก็เคาะบางทีมันโป่งนะ
เจอได้จับสากเบิ่งพุ่นล่ะจั่งสิฮู้ ซั่นก็บ่ฮู้
เบิ่งในปลูกผักตะกี้เอาอันนี้มันลง
เออ
บ่เห็นตามันให้เนาะ
มันมาเสียบทางนี้ขึ้นแล้วมันจะติดไหม
ดูตายแล้ว
หมอนี่แซมยากพี่น้องเอ้ย หาพันธุ์ไผก็บ่อยาก
หมอนี่ได้สัก
บ่มีผู้ค่อยใช้พันธุ์ตัวนี้
คือแน่นๆ อยู่
พันธุ์คนตางอน
มันต้องไว้ดีๆ บาดนี้
แม่น หากแต่ว่าหมอคนตางอนนี่เขาว่าได้หลาย ได้หัวใหญ่กว่ากัน
แม่น
หมอนี่หัวดีกว่าตาโต ก็เลยเอามาใช้พี่น้องลองเบิ่ง แต่ก็มีตัวขึ้นหลายอยู่ ตัวตายก็หลาย หากตัวตายหลายกว่าตัวขึ้น
แม่นๆ
เอาแล้ว
จั่งว่าพากันมาเลาะเบิ่งมื้อนี้แล้วก็เลาะแซมพี่น้อง
เขาบักหนูน่ะจะได้ลกถิ่ม
เป็นหยัง
บางทีแล้วมันออกเบิดหั่นเด้ เขามาเสียบตี้ไว้
เขาที่กงเฮาอีกเขาเสียบนะ ของเขาแฮงเสียบติดๆ ลำมันเขาน่ะก็เหลือเป็นตัวใด ขายอีกเขาเจ้าก็ ของเขาเจ้าน่ะออกงามเลยพี่น้อง แล้วเขาเจ้าเสียบที่แล้วมันไหลใจอยู่
เขาก็ลกถิ่มแล้ว เขาก็ลกถิ่มแล้วมันอันนั้น
เน่าแล้วเพาะเดี๋ยวมัน
หากแต่ว่าก็ได้ลงไปเลาะนำคือกันของเขาเจ้าก็
อันที่ว่าเน่า
มันก็บ่ได้ตายเบิดดอก แต่ว่ามันอันนั้นมันขึ้นช้าซื่อๆ มันถืกฝนหวดสองเทื่อพี่น้อง ก็ยังดีเด้
อันนี้นะ
ปลูกแล้วแล้วก็ฝนตกใส่ มันกำลังแตกแหนงนำเจ้า แม่นอยู่
แตกคักเอาอันนั้นมันลงหลุมอีก แตกคัก เสียบบ่ถืก
เสียบบ่ถืกพี่น้อง เบิ่งยาก ตามันถี่
มันตายเลย นี่ตัวนี้ก็เสียบบ่ถืกตายเลย
ตัวใดเสียบบ่ถืกนะ ฮากขึ้นเทิงแล้วแม่นตายแล้วนะ
นี่ห่างขวดมาใส่ใหม่ลูก
เฮ็ดเบิดเสียบบ่ถืก
มื้อนี้ก็พากันมาหาเลาะแซมเบิ่ง
อู้ เป็นตาบ่อยากรอดเบิดเด้
บ่ มันก็ยังไคอยู่
ไคอยู่ หมอคนตางอนนะ
มันก็มันสิตายเบิด
เผลอๆ เนี่ย บัดหมอขึ้นนะ หมอนี่ความห่างนะ หมอนี่สิได้หัวกว่าหมอนั่นอีก เพราะว่าหมอนี่มันห่างกว่า มันตัวตายหลายแล้วมันซับกันไปนี่พี่น้อง มันบ่ถี่ บัดมันขึ้นแล้วหัวมันแตกแล้วมันออกต่างกันเด้อพี่น้อง
กูสิมาเนี่ยสอบหนึ่งสอบหนึ่ง 100 บาท นี่ไหน
คันมันบ่เป็นหยังเฮาก็ปลูกได้ คันมันเฮาบ่นั่น
ห่างศอกศอกรถ
แต่ถ้าคันมันเฮามันลำตายขึ้นแล้วนี่มันก็บ่กล้าปลูกห่างแล้วเนาะ มันก็ได้ปลูกถี่
ปีหน้ามันลำมันเฮาเองบ่เป็นหยังดอก
บ่แม่นหยัง แม่น ปีหน้านะเฮาเก็บไว้เอง ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็แดด ฝนตกแล้วก็แดด เอ้า
ของปลูกบ่ถืกทางมันสิตายย้อนอันนี้แหละ ตัวนี้บ่ถืกหลายเด้ มันงอเบิดเลย
หมอตาโตน่ะขึ้นหลายพี่น้อง เขียวแล้ว
เริ่มงามแล้ว
แม่น อีกประมาณทิตย์สองทิตย์นี่กว่านี้ เห็นในทางขึ้นปากช่องนะ ของเขาเจ้าน่ะ ป๊าดโธ่ สวนต้นนั้นน่ะ สุดเล่งเลยเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ หากเขาเจ้าเขาก็เสียบว่านนี่ ก็สิเป็นพันธุ์ตาโตนี่แหละพี่น้อง
มันหกบ่แตกซะ มันสิรอดอยู่บ่นี่
อันนี้ก็ไถขนาดว่าไถคูใหญ่เด้ ฝนตกมาน่ะเจื่อนลงหลาย
ยังเหลือส่ำนี่
แม่น คูเจื่อนลงแฮงอีหลี มีรถไถปรับได้คือเขาเด้เนาะ มาไถกบเขาอีก
อันนี้แตกอยู่
ไถแล่นไปตามเลาะคลองมาเลยเนี่ย สับไถสองข้าง กบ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 ไปโลด
กบให้เลาะเนาะ
แม่น ลำอีกเทื่อหนึ่ง ใส่รถไถธรรมดาเฮานี่พี่น้อง แบบว่าใส่สองผานปิ้นออก คือเขาเจ้าเฮ็ด ไถถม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 ไปอีก คูมันจึงใหญ่ แต่ว่าส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ใครแต่บ่ได้เอารถไถน้อยเขาเจ้ามาไถ คันเอารถไถน้อยมาไถเองแฮงสิบ่เหลือฮอดคู แม่น แต่ขนาดว่าส่ำนี้ยังว่าลกลงบักหลาย ฝนตกมาแล้วมันเจื่อน มันดินทรายพี่น้อง นาบ่ได้เฮ็ดจักสิแม่นจักปี นาบ่ได้เฮ็ด 10 กว่าปี ลองเบิ่งพี่น้องปีแรก ได้บ่ได้กะพุ้นละ ถ้าเบิ่งบัดเก็บ
ตายหลายหลายเด้
เดี๋ยวเฮาก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาใส่มันอีก แต่ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง
คือว่าแล้วพอใส่
แม่น มันต้องขึ้นกว่านี้อีก เขาเจ้าใส่ปุ๋ยมันใส่ในหว่านไปโลดบ่
บ่ได้ เวลาเขาจะบาประคองเขาบ่ใส่ปุ๋ยเม็ดเขาสิฉีดโอทีเอา
สีด สีด
มันง่าย
แบบใส่น้ำ แม่นแล้วใส่น้ำสีดเอา
แต่ปุ๋ยมันใส่ คันปุ๋ยเม็ดเจ้าต้องเฮ็ดอันนี้ใส่บ่วงเอามีแหลมไม้ขึ้นมานี่ก็เสียบ จึ๊กนี่
เอ
เอาใส่บ่วงก้านบ่วงหัวจึ๊กไปเลยหัวจึ๊กไปเลย
อยากแบบนะ
โอ้ย
เราต้องแบบเอาแบบน้ำเอา
เอาแบบไวโลดแบบฉีดเอาโลด
แม่น ก็ต้องไปซื้อเครื่องสีดอีกพี่น้อง เครื่องสีดก็แบบโยกบ่ได้ได้เมื่อยตาย ต้องใช้เครื่องไฟฟ้า
แบบนี้
เครื่องสีดแบบมีแบบใช้แบต
สุดท้ายมันสิตายนะมันเสียพิษมัน กุกมัน
คนตางอนนะบ่
มันตายมันเสียพิษ
ก็ถือว่าซ้ำนี่ก็โอเคแล้วมันห่างไว้ก็ดีคือกันตัวมันตายไปนำก็ เลาะแซมก็แซมบ่หลาย ปลูกเพื่อไว้
มันเน่าหมดเลย
แต่ว่าดินก็ได้ใจอยู่พี่น้อง ดินก็ดินทราย แบบเห็นแบบว่าเห็นแบบนี้แล้วถือว่าโอเคแล้วเขียวงามดี แต่ตอนมาปลูกนะพงกุ่นๆไปตาสีมันสิบ่ขึ้นแต่ว่าคันได้ปักลงดินแล้วก็บ่ยากดอก
มันชุ่มได้ดินทรายมันชุ่มเพิ่น
แม่นมันชุ่มเพิงคันพ้นได้หวดเทื่อหนึ่งแหละ
โอ้ย คัก
มันบ่คือดิน หินแห่ดินดากเฮาน่ะ คันปลาอันพ้นยาหวดน่ะคือแบบว่าแข็งแกร่นเข้าไปเลยพี่น้อง ปลูกหยังก็เป็นยาก
โนดินทรายเขาได้ติดแล้วขอโทษเลยนะ
แม่น
เพราะมันชุ่มตลอดเด้มันบ่มันนั่นมันน่าแห้ง
มันยังบ่แตกสะอันนี้ในใส่ของมันน่ะพ่อ
นี่แหละพี่น้องสวนมันเฮาก็สิประมาณนี้แหละ
มันเน่าแล้วพอย้อนมาดูพ่อ มันเน่า
อันนี้ก็มื้อนี้ก็พากันมาเลาะ แซมเบิ่ง เสียงท่านน่ะบ่แม่นพากันลงไปถอนมันบ่จัก เสียงแซวๆอยู่สวนมัน
เขาปลูกอยู่ไส
นี่เด้ฝั่งตรงข้ามกับของเฮา ภาคปาวิกเป็นพี่น้องภาคปาวิกตัวนี้ไปก็ สวนมันของเขาเจ้าอีก
โอ้ย
ปีนี้คนลงมันหลายพี่น้อง ใครก็อยากลองปีแรก
จะเลยใส่แล้วตัวมันเน่า
เขาเจ้าว่าราคามัน แพงกว่าราคาข้าว
คันว่าเฮ็ดมันบ่เมื่อยเฮ็ดนาก็ลองเบิ่ง
อีกอย่างผัด อีกอย่างก็เฮ็ดกับแบบเฮาบ่เฮ็ดมันเฮ็ดข้าวก็เฮาบ่ได้เฮ็ดนา เฮาก็บ่ได้ขายข้าวหั้นนะ เฮามีมันแล้ว
เฮ็ดนาหั้นเนาะ ลองเฮ็ดส่ำพอกินแล้วก็เฮ็ดแนวอื่นแทนหั้นนะ
แม่น แม่น อันนี้ก็คือเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอีกด้านหนึ่งพี่น้อง
แม่น
หลายคนเขาเจ้าก็เว้าอยู่แบบว่าเฮ็ดมันก็ไคกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ไคกว่าเฮาเฮ็ดข้าวขายแต่ข้าว เขาเจ้าว่า เฮ็ดมันยังว่าเฮาได้เก็บข้าวไว้ ขายแต่มันบัดนี้ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดหลายจักว่าราคาสิลงบ่จัก หากแต่ว่าส่วนหลายน่ะ มันผัดเฮ็ดได้หลายอย่างเลยพี่น้อง เฮ็ดได้หลายอย่างกว่าข้าว บ่ว่าสิเป็นแป้งพวกขนมขนมหมู่น่ะ มีแต่มันเบิดแหละ คุมื้อนี่เป็น เขาเจ้าสิใช้มันเป็นหลักพี่น้อง
ว่ามึงเอาไปสองข้างบ่
เออ เอาไปนำอยู่
เดี๋ยวสิเลาะแซมขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าลำมันสิเบิดบ่ ตัวนี้ก็บ่ฮู้
เสียบบ่ถืก
เบิดบ่เบิดกะแซมอยู่นี่แหละ นั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็พาลงมาเลาะเบิ่งสวนมัน แล้วก็มาแซมมันพร้อมพี่น้อง ก็คือส่ำเห็นนี่แหละพี่น้อง เป็นแนวใดกะถ้าเบิ่งบัดมันใหญ่พู้นแหละ แล้วก็บัดเฮาครัว แม่น เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็สิลงมาอัปเดต ดนๆ แบบมาใส่นั่นใส่นี่ก็อยากสิได้เห็นถ่ายลงเทื่อหนึ่งพี่น้อง
แม่น
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววัน แล้วก็ครอบครัวเฮานะพี่น้อง
เนาะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจ อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาพวกเฮาเลยเด้อพี่น้องจ๋า ลาแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี